สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smart Money Podcast เรายังอยู่กับหนังสือมืดมาสว่างไป มาถึงตอนที่ เจ็ด แล้วนะคะ เส้นทางสีขาวที่จะนำคุณไปสู่บรมสุขตลอดกาล ในตอนที่ เจ็ด จะพูดถึงเรื่องของกามคุณ แสงสว่างให้เห็นโทษของกามคุณ กับดักที่ดีที่สุดซึ่งจะทำให้ผู้คนหลงติดอยู่ในสังสารวัฏนั้นก็คือกามคุณ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข จึงทุ่มเทกาย ใจ และปัญญาเพื่อแสวงหาความสุขจากกามคุณ แต่ในความเป็นจริงนั้นกามคุณนำโทษมาให้ กับมนุษย์ไม่มากไม่น้อย เพราะเป็นสุขร้อนไม่ใช่สุขเย็น เกิดขึ้นประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ดับไป แต่ผู้คนก็ยังหลงติดอยู่กับความสุขเพียงเล็กน้อยนั้น ไม่แสวงหาความสุขอื่น กามคุณในทางพุทธศาสนาหมายถึงความใคร่ ความอยาก ความปรารถนา สิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่มีอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือ กิเลสกามคุณ เป็นกิเลสที่ทำให้ใคร่ ได้แก่ ราคะ โลภะ อิจฉา อีกตัวหนึ่งนะคะ วัตถุกามคุณ วัตถุอันน่าใคร่ ได้แก่กามคุณห้า คือ รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น โผฏฐัพพะพึงรู้แจ้งทางกาย ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สิ่งเหล่านี้คือกามคุณ หรือกามคุณสุข ซึ่งเป็นความสุขทั่วๆไปของปุถุชน แต่ยังมีความสุขที่ยิ่งกว่า ปราณีตกว่าอีกมากมาย ที่คนทั่วไปยังไม่เคยสัมผัส นั่นคือความสุขที่เกิดจากความสงบของจิตใจ ที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุสิ่งเสพ การที่เรายังทุ่มเทกายใจเพื่อแสวงหาความสุขอันสูงสุดไม่ได้ หรือแสวงหาการดับทุกข์นั้น ก็เพราะยังหลงติดอยู่กับความสุขที่เกิดจากกามคุณ ยังมองไม่เห็นโทษของมัน ได้แต่มัวหลงเพลินอยู่กับความสุขเพียงเล็กน้อย ไม่แสไม่แสวงหาความสุขที่ยิ่งกว่า ทั้งๆที่พระพุทธเจ้า ได้ได้ฉายแสงสว่างลงมาให้มองเห็น โทษแห่งกามคุณไว้อย่างชัดเจน ซึ่งพระองค์ได้เปรียบเทียบกามคุณไว้หลายประการด้วยกัน มีดังนี้นะคะ หนึ่ง คนที่หลงใหลในกามคุณ ก็เปรียบเสมือนสุนัขกำลังหิวโซ และยืนอยู่ใกล้เขียงของคนฆ่าโค คนฆ่าโคคือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ชำนาญ ได้โยนโครงกระดูกที่ชำแหละเอาเนื้อออกหมด แต่มีเลือดติดอยู่ ไปให้สุนัขที่กำลังหิวโซ สุนัขตัวนั้นเมื่อแทะโครงกระดูกชิ้นนั้นที่มีแต่เลือดติดไม่มาก มันแทะอย่างไรก็ไม่บรรเทาความหิวได้ มีแต่จะเสียแรงไปเปล่า และยิ่งจะทำให้มันเหน็ดเหนื่อยและหิวมากกว่าเดิม ดังนั้นคนที่หลงใหลในกามคุณก็เช่นเดียวกัน แม้จะได้เสพกามคุณบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความอยากของเขาสิ้นสุดลง นอกจากนั้นเขายังทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อแสวงหากามคุณมาเสพ เมื่อยิ่งเสพก็ยิ่งต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้จักจบจักสิ้น กามคุณจึงมีลักษณะเช่นเดียวกับโครงกระดูก ซึ่งมีเลือดติดอยู่นั่นเอง มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามคุณนั้นมีอยู่มากยิ่ง ผู้มีปัญญาครั้นเห็นโทษของกามคุณตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้แล้ว จึงละเว้นจากการแสวงหาความสุขจากสิ่งเหล่านี้ หันมาปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิ ภาวนา ซึ่งจะทำให้ได้พบความสุขอย่างแท้จริง และพ้นจากความทุกข์ได้ สอง คนที่หลงใหลในกามคุณเปรียบเทียบเหมือนแร้ง หรือเหยี่ยวที่คาบชิ้นเนื้อแล้วบินไป ฝูงแร้งก็ดี ฝูงเหยี่ยวก็ดี ต่างพากันโผล่เข้าไปรุมจิกชิ้นเนื้อนั้น หากแร้งหรือเหยี่ยวตัวนั้นไม่รีบปล่อยชิ้นเนื้อนั้นเสีย มันอาจถึงตายหรือได้รับทุกข์ปางตาย เพราะชิ้นเนื้อนั้นเป็นเหตุ คนที่หลงใหลในกามคุณก็เช่นเดียวกัน ที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันก็ล้วนมามีจากเหตุกามคุณทั้งนั้น บางคนหลงใหลมากถึงกับฆ่ากันตายก็มี ผู้มีปัญญาทั้งหลายเมื่อพิจารณาเห็นความเป็นจริงเช่นนี้แล้วก็ปล่อยวาง อย่าไปยึดมั่นถือมั่น อย่าไปหวงแหน เพราะจะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ เมื่อเห็นโทษอย่างนี้แล้วด้วยปัญญา ก็จะละจากกามคุณทั้งหลายทั้งปวง อันเป็นเหตุทำให้เราไม่มีความสุข สาม คนที่หลงใหลในกามคุณ ก็เหมือนกับบุรุษถือคบหญ้าที่ไฟลุกโชนเดินทวนลมไป ถ้าเขาไม่รีบปล่อยคบหญ้าที่มีไฟลุกโชนนั้นเสีย คบหญ้าที่ติดไฟนั้นก็จะไหม้มือ ไหม้แขน หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเขาได้ เขาอาจถึงตาย หรือได้รับทุกข์ปางตาย ผู้ที่หลงใหลในกามคุณเช่นเดียวกัน มีแต่จะทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ร่ำไป ทำไมเราจึงยอมเอาชีวิตอันมีค่าไปแลกกับความสุขที่เกิดจากกามคุณเพียงเล็กน้อย หากพิจารณาเห็นโทษของมันที่มีทุกข์มากตามความเป็นจริง ย่อมวางใจไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นอีก คนที่หลงใหลในกามคุณเปรียบเหมือน หลุมถ่านเพลิงที่มีความลึกท่วมหัว เต็มไปด้วยถ่านที่มีที่ไม่มีเปลวไฟ ควันก็ไม่มี ขณะนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งเป็นคนรักชีวิตไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์ เดินมาเดินทางมาถึงที่นั่น มีชายสองคนเป็นคนแข็งแรง ช่วยกันจับแขนเขา คนละข้าง ฉุดเข้าไปยังหลุม <coughs> ถ่านเพลิง ชายคนนี้ย่อมไม่อยากตกเข้าไปในหลุมอย่างแน่นอน เพราะเขารู้ว่าถ้าตกลงไปอาจถึงตายและได้รับทุกข์ปางตาย ผู้มีปัญญาที่เห็นโทษของกามคุณก็เช่นเดียวกัน รู้ว่ากามคุณนั้นมีโทษมากเหมือนหลุมถ่านเพลิง มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก เมื่อมีปัญญาเห็นชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีจิตเป็นอุเบกขาไม่ยึดมั่นถือมั่น คนที่หลงไหลในกามคุณเปรียบเสมือนความฝัน ที่ฝันเห็นสวนป่า สถานที่ สระโบกขรณี ที่น่ารื่นรมย์ แต่เมื่อตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเป็นจริงสักอย่าง กามคุณก็เช่นกัน ไม่มีแก่นสารที่แท้จริง ถึงเราแสวงหามาได้มากอย่างไร ก็ไม่รู้จักพอ ความไม่รู้จักพอนั่นแหละที่ทำให้จิตใจเราไม่มีความสุขสงบ จะต้องดิ้นรนขนขวายจนวันตาย ทั้งชีวิตจึงไม่ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันแท้จริง เพราะมัวไปหลงไหล แสวงหากามคุณมาบำเรอตัวเอง ผู้มีปัญญาควรแสวงหาสิ่งที่เป็นแก่นสารที่แท้จริงของชีวิต ไม่ปล่อยให้เรื่องเหล่านี้มาดึงจิตเราให้ลงไปสู่ที่ต่ำ จงละความยึดมั่นถือมั่นอันจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป คนที่หลงไหลในกามคุณเปรียบเหมือนกับคนที่ยืมแก้วแหวนเงินทองของคนอื่นมาแล้วขับรถหนีไป พอหนีเข้าไปในตลาดได้ก็เอาสมบัติเหล่านั้นที่ตนยืมมา เอามาสวมใส่แล้วไปอวดคนในตลาด เมื่อคนที่อยู่ในตลาดเห็นเข้าก็ซุบซิบกันว่าคนนี้รวยจริง พวกคนรวยเขาใช้สอยสมบัติกันอย่างนี้เอง แต่เมื่อเจ้าของสมบัติตัวจริงมาเจอคนที่กำลังอวดสมบัติอยู่ เจ้าของสมบัติก็ได้ของสิ่งนั้นคืน คนที่ยืมเขามาก็ไม่มีสิทธิ์ และไม่สมควรจะไปหวงแหนสมบัติเหล่านั้น ควรคืนแก่เจ้าของเพราะมันไม่ใช่ของตัวเอง กามคุณก็เช่นกัน ไม่ได้เป็นของใครอย่างแท้จริง เป็นสิ่งสมมุติ ถึงแม้เราจะแสวงหาและสะสมไว้มากขนาดไหน แต่เราก็เอาติดตัวไปใช้ในโลกหน้าไม่ได้ สิ่งที่ติดตามเราไปมีเพียงบุญกุศลเท่านั้น ผู้มีปัญญาหากมองเห็นกามคุณที่เปรียบเหมือนของที่ยืมเขามา จะต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น ควรทำบุญให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา อาจจะทำให้ตัวเราได้รับความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คนที่หลงไหลในกามคุณก็เปรียบเหมือนป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ต้นไม้ในป่านั้นมีผลดกมาก แต่ไม่หล่นมาแม้ผลเดียว มีชายคนหนึ่งอยากได้ผลไม้ก็เที่ยวเสาะแสวงหาไปเรื่อย จนเดินทางมาถึงป่าแห่งนั้น มองเห็นต้นไม้ที่มีผลดกมากจึงสงสัยว่า ทำไมต้นไม้ต้นนี้มีผลดกเต็มต้น แต่ไม่หล่นสักต้น สักลูก แต่เขาเองก็ปีนต้นไม้ ได้นี่ เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงปีนขึ้นไปเอาผลไม้แล้วกินจนอิ่ม และยังเก็บผลไม้ใส่พกจนเต็มนำกลับลงมาด้วย ต่อมามีชายคนที่สองก็ต้องการผลไม้เช่นกัน พร้อมถือขวานที่คมกริบ เที่ยวเสาะแสวงหาผลไม้ เมื่อมาถึงต้นไม้ต้นนั้นก็เห็นผลไม้เต็มต้น จึงสงสัยว่าต้นไม้นี้ผลดกมากแต่ไม่หล่นแม้ผลเดียว แต่เขาเองปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ จึงคิดว่าจะเอาขวานนี่แหละตัดต้นไม้ให้มันโค่นลงมา แล้วค่อยเก็บผลไม้ เมื่อตัดต้นไม้จนโค่นลงแล้ว เขาก็เก็บผลไม้กินจนอิ่ม แถมยังพกใส่กลับบ้านมาอีกด้วย หากเปรียบเทียบชายทั้งสองคน คนแรกคือคนที่ปีนต้นไม้ ถ้าเขาไม่รีบลงจากต้นไม้ก่อนที่ชายคนที่สองจะมาโค่นต้นไม้ เมื่อเขาโค่นต้นไม้ล้มลงอาจจะมีกิ่งไม้ เศษไม้ ต้องทับมือทับเท้าของเขาได้รับบาดเจ็บแน่ กามคุณก็เช่นกัน ถ้าเรายังยึดมั่นถือมั่นไม่รีบปล่อยวาง ก็จะเป็นสาเหตุนำทุกข์โทษมาสู่ตัวเราได้ โทษของกามคุณจึงมีลักษณะเหมือนผลไม้ มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก เมื่อเห็นโทษตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็จงละความยึดมั่นถือมั่นเสีย โทษของกามคุณ ที่กล่าวมาแล้วอาจจะช่วยเตือนสติเราไม่ให้หลงไหลมากเกินไป จนสละไม่ได้แม้แต่น้อย ในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ควรแสวงหาสิ่งที่เป็นแก่นสารแก่ชีวิต ไม่ควรใช้แรงกายแรงใจไปกับการแสวงหาความสุขจากกามคุณเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นเพียงความสุขประเดี๋ยวประดาว แต่เราต้องเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางไปในภพหน้าด้วย โบราณกล่าวว่าให้เตรียมตัวก่อนตาย ให้เตรียมกายก่อนแต่ง ให้เตรียมน้ำก่อนแล้ง ให้เตรียมแบงก์ก่อนไป หากเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว แม้ไม่มีสมบัติอะไรที่จะนำติดตัวไปได้ ก็คงมีเพียงบุญกุศลเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ทั้งยังเป็นปัจจัยให้เราไปเกิดดีมีสุขอีกด้วย ในทุกขณะของชีวิตจึงไม่ควรประมาท ควรหาโอกาสสั่งสมบุญกุศลอยู่เป็นประจำ วันละเล็กวันละน้อยจนถึงวันสิ้นลมจากนี้ไป อันนี้ก็เป็นตอนที่ เจ็ด นะคะ พูดถึงในเรื่องของการ โทษนะ โทษของกามคุณนะคะ กามคุณนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครฟังมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ได้สตินะคะ และนำไปใช้ได้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่นะ ช่องพยายามอยากจะบอกก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีเวลาพิจารณานะ อยู่กับกายอยู่กับใจนะคะ แล้วก็ลองดูว่าเราจะทำอะไรเพื่อที่เตรียมตัวไปนะคะ ออกเดินทางใหม่กันได้บ้างนะคะ ยังไม่รู้สึกว่า เอ่อ เร็วเกินไปที่จะต้องเตรียมนะ คิดว่าช้าเกินไปด้วยซ้ำนะคะ มีอีกหลายเรื่องเลยที่ยังไม่รู้ นะ ด้วยชื่อว่าเกิดเป็นพุทธ นะคะ แต่ไม่รู้เรื่องของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งเลย จึงเป็นโอกาสนะคะ วันนี้ก็ได้ทั้งอ่านทำความเข้าใจด้วยตนเอง แล้วก็มา บอกเล่านะคะ หรือแชร์ให้กับ ผู้ฟังได้ฟังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เอ่อ เนื้อหานี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ กับผู้ฟังก็ฝากนะคะ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดในตอนต่อๆไปนะคะ กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะคะ พบกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ